สวัสดีจ้ากับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะวันนี้พี่อังขอเสนอว่านหาวหนอนจ้าว่านหาวหนอนนะหรือว่าว่านทิพเนตรจ้ะว่านดอกดิน ขอนแก่นเขาจะเรียกว่านส้มนะจ๊ะทางเหนือเขาจะเรียกเอื้องดินนะจ๊ะบางพื้นที่เขาก็จะเรียกว่านมูบ หอมออูบอมูบนะคะจังหวัดเลยนะจ๊ะลำต้นของเขาก็จะเป็น กลมๆตรงๆอย่างนี้เลยนะคะไม่แบนนะคะไม่เหมือนพวกขมิ้นนะคะจะกลมๆ แล้วก็ลำต้นตรงอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้คือเป็นว่านโบราณนะคะว่านโบราณ ลักษณะใบก็จะเป็นเส้น เป็นรูปรีนะคะ แล้วก็มีปลายแหลมนิดนึงแหลมแบบสั้นๆนะคะตรงกลางคือเส้นเขาจะ โค้งเข้าหาขอบใบนะคะแล้วก็จะมีหยัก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 ตามปลายใบอย่างนี้นะคะขอบใบไม่ใช่ปลายใบค่ะขอบใบหยักทุกใบเลยนะคะแล้วก็มีจุดจุดสีขาวๆเป็นจุดจุดจุดเหมือนที่พี่อังชี้อย่างนี้เลยค่ะทุกใบเลยค่ะ นี่นะคะ ไม่ว่าอ่อนหรือแก่นะคะถ้าอ่อนถ้าเขาใบเขาแก่แล้วเขาจะเป็นสีม่วงๆแล้วก็แน่นหนานะคะนุ่มๆเหมือนกำมะหยี่เลยนะคะเป็นขนเล็กๆนะคะเหมือนกำมะหยี่เลยค่ะแล้วก็ขอบลายนี้ก็จะไป บรรจบกันอยู่ที่ปลาย แล้วก็ขอบของใบนะคะเหมือนด้านหน้านะคะแต่ว่าจะไม่เห็นชัดเหมือนด้านหน้าเท่าไหร่เพราะว่าเขาเป็นสีม่วงๆแต่ถ้าใบอ่อนๆนี่ก็คือเพิ่งเริ่มขึ้นมาก็จะยังไม่มีแบบเป็นขนๆ แล้วก็สีม่วงก็ยังไม่เพิ่มนะคะเพราะว่าเขายังอ่อนอยู่ก็จะเป็นเหมือนใบทั่วไปก็คือเกลี้ยงๆนะคะไม่มีแบบเป็นกำมะหยี่ ใบก็จะลื่นๆเกลี้ยงๆปกติเลยลายใบก็เหมือนกันค่ะพวกลายใบก็เหมือนกันเลยเง่าของเขานะคะก็จะมีเป็นไข่ๆแบบนี้นะคะเป็นไม้ล้มลุกนะคะทุกคนเป็นไม้ล้มลุก อายุหลายปีค่ะ ไข่ของเขาก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้เลยค่ะ เอาไปขยายด้วยการเอาไข่ไปบ่มก็ได้นะจ๊ะหรือว่าแยกเป็นเง่าเขาก็ได้นะแต่ต้องมีเง่าติดไปด้วยนะคะ ดอกของอันนี้คือข้างในเขานะคะแล้วก็เปลือกของเขาเปลือกของไข่ก็จะเป็นแบบ เป็นใยๆนะคะเป็นใยๆสีน้ำตาลอ่อนๆบางๆ เหมือนพวกเปลือกของกระชายอะไรอย่างนี้นะคะกลิ่นก็จะอ่อนๆรสชาติก็จะ เฝื่อนนิดๆแต่หอมอ่อนๆนะคะแล้วก็ไม่มียางอะไรนะจ๊ะ ดอกของเขาก็จะออกก่อนที่ใบอ่อนจะผลินะคะผลิใบอ่อนอ่ะเขาจะมีดอกสีม่วงๆก่อนนะคะโผล่ขึ้นมาตามเง่านะจ๊ะ นี่จ้ะก็จะเป็น อย่างนี้เลยค่ะ ใบอ่อนนี้สามารถที่จะเอาไปกินสดๆได้นะคะเป็นผักจิ้มน้ำพริกหรือว่า กินกับลาบอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันมีอย่างอื่นที่อร่อยอร่อยกว่านี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาเหง้าเนี่ยนะคะ ไปแก้ฟกช้ำหรือว่าแปรรูปทำครีมทาแผลสดนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคุณสมบัติของเขาก็เกี่ยวกับพวกแผลนะคะ ทั้งต้นเนี่ยเอาทำยาชงรักษาเบาหวานเอ้ยไม่ขอโทษค่ะ ไม่ใช่รักษานะคะ ลดเรื่องเบาหวานได้ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาปลูกกันคือมาขยายกันนะจ๊ะ แต่ว่าจะเอาเป็นแง่งเขาติดมาด้วยนะคะ ไม่ได้เอาแต่ไข่นะคะ การต้มนะคะ ต้ม แก้อาการปวดบวมตามผิวหนัง ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับผิวหนังโดยตรงเลยค่ะ แล้วก็ต้มเพื่อแก้ปวดท้องได้ด้วย แต่ดอกของเขามีพิษนะคะ ดอกของเขามีพิษอ่อนๆ ซึ่งเขาเอาไปสกัดทำยาพวกเรื่องหิด เรื่องหูดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่พี่อังก็รบกวนคุณคนสวนเขาปลูกให้หน่อยนะคะ ก็จะปลูกสักประมาณ3แยกๆอะค่ะ สัก 3-4 ก็ แบ่งปันนะคะ ที่บ้านมีแล้ว ก็ปลูกหลายๆอย่างจ้ะ อันนี้ก็ปลูก อันนี้คือไข่เขาถ้าเกิดเป็น ฝ่อๆแล้วก็ใช้ไม่ได้นะจ๊ะ แต่ถ้าเราอยากให้เขาโตเร็วๆ เราก็เอาแง่งติดไปด้วยเลย จริงๆตัดใบออกได้นะจ๊ะ เหลือแค่ ลำต้นก็ได้ หรือว่าเหลือแค่สักหนึ่งใบก็ได้ แต่นี้ จะแบ่งปันก็เอาสบายครบเลย <laughs> ขอบพระคุณมากๆที่เข้ามาติดตามช่องของพี่อันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีตังค์ใช้เยอะๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้มากๆด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแล้ว เข้าฤดู ผัดฤดู <laughs> ไม่ใช่เข้าฤดู ผัดฤดู แต่เดี๋ยวนี้ฤดูต่างๆ มันก็ไม่ค่อยตามฤดูเท่าไหร่เนาะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ นี่จะดูใบของเขาเด่นนะคะ เด่นแล้วก็รู้เลยว่าเป็นว่านหาวหนอน ซึ่งจะไม่เหมือนใคร นี่จ้ะ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่อังขอบพระคุณมากๆ แล้วก็เดี๋ยวปลูกอันนี้แล้วก็จะไปเผื่อแผ่กันค่ะ คลิปนี้สวัสดีจ้า